4D Box
โอ้ยนอนสลบสลาย
ตื่น
โทรี่โทรี่โทรี่
น่ากลัวใช่ไหม
โทรี่ โทรี่
ผีดิบชัดๆ
เฮ้ย เฮ้ยโทรี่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 
น่ากลัวมาก
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมหมุนนานขนาดนี้
หมุนนานอะไรคุณครู
ยังหมุนอยู่เลยยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อ้าว
เขามาถึงเกาะแล้ว
เราลองครูกันลองครูกันโทรี่ลองครูกัน
ไม่รอไปแล้ว
โทรี่ โทรี่ไม่เอารอก่อน
ก็ครูมันน่าจะ
เอาเละ
เอาไปไว้ตรงนู้นก่อนกัน
บั๊กไม่ก็เน็ตหลุด
ไม่รู้กัน
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวพอมันเข้ามามันก็ได้แหละ
ขึ้นมาก่อนเธอเธอตัวดีเลย นั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะ
ไหนครูยืนไปไหนกลับไปรับคุณครูดีปะ
ยังไง ก็หันหัวเรือสิขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะหันยังไงวะ
หันเป็นที่ไหนอะ
ใครหันไปที่ไหนอะ ตัวละมาเต้น
เต้นทุเรศมาก
ให้เต้นท่าสายตูดให้ก็ได้นะ
ทุเรศกว่าเดิม
จับพื้นกันเก็บ มาโยกมาโยกมาโยกกัน มาเต้นมาเต้นมาเต้นรำ
เดี๋ยวพี่โซล่าหันอะไรเนี่ย หันอะไร
น่าจะค้างน่าจะค้างเดี๋ยวเข้ามาใหม่
ไม่ได้หันดันอยู่ ไม่ได้หัน
จะดันไปไหน
ดันลงทะเล มันขึ้นเกาะเลยเนี่ยเห็นไหม
ไว้ก่อนค่อยเล็งเป้า คุณครูหลุดไปแล้ว
เฮ้ยมือฉันแม่นหุ่น มือฉันแม่งมัดติ้ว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 ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ไปเดี๋ยวเข้าไปใหม่
มือฉัน
เกาะแพเนี่ย
ดูดิ <laughs> มือคนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะโอเล่
ไหนครูจะมาได้ทีนะ
มาละเมาเรือมาเลย โอ้ยเอาฝั่งนู้นยังไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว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 
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
เดี๋ยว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 
ลาก่อนครู
แล้วก่อนคุณครูไปแล้ว
เดี๋ยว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  เกาะเรือก่อนเลยเกาะเรือก่อนเกาะเรือไม่ได้อีก
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ โอ
ดูดู
้
ดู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 
แล้วมา save มาด้วยนะ save มาด้วยนะ เอาเรื่องว่ะ
แล้วก็ต้องแล้วก็ต่อด้วยนี่เนี่ยนะมันจะเปลี่ยน
ใช่
ใช่ต่อเรือ
เปลี่ยนเรือไปเปลี่ยนเรือมาทำเพื่อ
มาผมจะเป็นคนคุมให้
อึ๊บยับ
ไปเลย
ดันไม่ไปเว้ย หนักเกิน
เออ เออ มาถึงกันทีเออ
มันหนักเกิน
หนักเลยลองมาเขียนดิ
เอาท่อนสูงงัดสิครับ
โอ้โห
มาโซล่ามาเข็นเรือ
รีดมดมดม
ไม่ดม
โทรี่ดมดมดม
ดูผมด้วยหำใหญ่
ไม่ใช่แกไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมท่อนสูงมันบังอยู่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่มีไว้ให้มันกิ๊กกลิ้งไง
อ๋อ
มีไว้มันกิ้งๆเนี่ยนะ
โอ้ยแล้วแบบเนี้ย
มันน่าจะไม่กิ้งมันน่าจะขวางขวาง
มันติดนะเนี่ย
ช่วยดึงอยู่เนี่ยช่วยดึงอยู่
ช่วยดึงอยู่เนี่ยช่วยดึงอยู่
เออ
โอ้ยตัวกันผลตัวกันอะไร
เออ เออเออเออไปไป
โอ้ย
ดึงดึงดึง
ไป
อีกนิดจะถึงแล้วพี่สระจะถึงแล้วอีกนิดอีกนิด
ดึง
ทะเลอยู่ข้างหน้า
ดันดันดัน
อ่า
ดัน
ทะเลอยู่ข้างหน้า
ดัน เออเออเออได้ได้ได้เออ
เออเป็นไงล่ะไปแล้วมันเริ่ม
เออ
เออ
ไปแล้ว
เออ
เออ
มันไม่ไปแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยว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  อะไรเรื่องเนี่ย
เออ
ทุเรศ
ตัวละมา
ช่วยดึงไงช่วยดึง
ดึงบ้านเธอดิ
ไปดึง ไปดึงตัวละดึงเร็ว ดึงเร็วเพื่อนดึง
ดึง
เออ
ดึงแล้วแล้วเข้า
เออ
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 ทุเรศมาก
ไม่
เออ
ฮึบ
ไปเลยเนี่ย
เออ
ดึง
แม่งเอ้ย
เออ
ดึงดึง
ไกลละ
ดึง
ไปอยู่ไปอยู่
ไกลละ มันไปอยู่ไปทีละนิด
ดึงอยู่เนี่ยยุ่งอยู่เนี่ยเห็นเปล่า
ไปทีละนิดไปทีละนิด
ไปอยู่
นี่เรา
ไป
ไปอยู่
ก็ช่วยดึง
ทีละนิด
ไปอยู่
อยู่เนี่ย
ไป
ตัวขาเรา
เห็นไหม
ทีละนิดตัวละเออไกลถึงน้ำแล้วตัวละอีกนิดนึงกระโดดเข้าไป
ไม่ได้ติดพื้นเลยเนี่ย
โคตรลำบากเนี่ย
กระโดดเข้าไป
โอ้โห
กระโดดเข้าไปตัวละ โดด
อ่า
โดด
อ่า
โดด
อ่า
โดด ไปถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออสวยสวยพี่สวย
ปลิตด นี่เนี่ยตูดโขกมาก
เลยวะ
กี่ชาติเนี่ยกว่าจะลง
ทุเรศ เหนื่อย
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรใบขาด
น่าเกลียดนะ
ไอคนข้างหลังอะมาดันแรง
เออ
ลงไปช่วยเขาดึงิไปเนาะลงไปช่วยเขา
ด้านหน้าเลยด
เธอนั่นแหละลง
ดึง
โอ้ย
ไปช่วยผมเป็นคนคุมเรือนะเฮ้ย
เออแหละ
มัน
โอ้โหเถียงกันไปเถียงกันมาเรือแม่งไม่ลงน้ำ
เรือมันจะไม่ลงน้ำ เรือมันจะไม่ลงน้ำเลยจะคุมอะไรวะ
เออลงมาช่วยเขาเร็ว
เธอแหละลงไป
เออ
เธอลงมาด้วยเร็ว
เออ
น่าเกลียดนะ
เอ้ย
เออลงมา ดันดัน อึ๊บ
โอ้ยมันก็ยังไม่
เอา
เออ
ทำไมไม่ไปวะ
ค่อยขยับเลย
เออ เออ เออ
ช่วยกันยกเยอะ
ฮึบ ฮึบ
เออ
ขึ้นเรือขึ้น
เออ เออเออเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
ไป มุ่งสู่ขอบฟ้า
เริ่มไปแล้วเริ่มไหลลงบ่อ
มุ่งสู่ขอบฟ้า
เริ่มไหลลงน้ำแล้ว
เห็นนะเธอ เห็นนะเธอ
เห็นอะไรอะ
น่าเกลียด เธอทุเรศ
กระดานอยู่เนี่ย
มันปลดล็อก achievement อะไรวะเนี่ย
เออ เออ
achievement
เออ
คนแบกเรือ
เออถึงแล้วถึงแล้วแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เออ
ลงแล้วลงแล้วลง
ยังลดไม่สุดโอ้ย
แล้วลงไปสุดอีกเอาดันเรือไปให้สุดเออ
ดันไม่สุดแล้ว
เออ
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 ระวังจมน้ำตายเถอะละ
เออ
เออ ไอคนยืนรออยู่ข้างนอกสองคนข้างบนเนี่ยคืออะไร
ใส่ชุดอวกาศ
<laughs> อุตส่าห์
จืด
ขาไม่
ช่วยอยู่เนี่ย
มา
ขาไม่แตะน้ำแล้วแม่งเอ้ย
อุตส่าห์ช่วยอยู่เนี่ย
นี่เอ้ยลงมาแล้วลงแล้วโซล่าขึ้นแล้วโซล่า
นี่เห็นนะไปแล้วเร็ว
เดี๋ยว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 
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ก่อไปดูก่อไปทันงี้แม่งเลย
ไม่
โอ้
อะไรตาย
คูล่ะ
ย
นะ
ไม่คู ลาก่อนไม่คู
แบกเอ้ย
ลาก่อน
ช่วยเสร็จแล้วก็ทิ้งจากไปคราวหลังไม่ช่วยแล้ว
น่าเกลียดมากน้อง จับโยนลงน้ำแม่งเลย
ไม่เธอดู มีทุ่นอยู่หน้าเรือด้วยมีทุ่นอยู่หน้าเรือเธอไปดูทุ่นไป
นู่นไง ไปดูทุ่นทำไม
ดู ล่อง
เออ
นั่นไงทุ่นหน้าเรือเห็น
เรือแม่งเลย
อ่
ไหม
ไป
า
เธอคุมไม่ได้คุมไม่ได้
อ่า
ครูเอาอะไรขับตามมาเร็ว
บ้าบอมาก
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วฉันเป็นใคร
น่าเกลียด
โอ
เออ
ทำไมมีเราสอง
้
คุณครูรอกันนะรอ
คนนะนก
อ
กัน
นกไอ้เรามีกันอยู่สองคนนก
า
ใช่นั่นสินะ
ตื้อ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 
เธอคุมไม่ได้อย่ามากัน
ตื้อตื้อตื้อ
ยัง
ตื้อตื้อ
เดี๋ยวตกเหวนะ
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ใครให้เด็กใครให้เด็กใครให้เด็ก
ทุเรศ
สงสารสงสารโซล่าที่อยู่ในน้ำ ช่วยโซล่าดิค่ะ ดึงโซล่าขึ้นนะ ได้เลยแบบนี้แหละอ้าวโซล่า
ผมไม่ทำอะไรเลยจริงๆผมไม่ทำอะไรจริงๆ
โอ้ยขับนิ่งๆหน่อย นก ชนภูเขาแล้ว
โอ้
โอ้โหแม่งหนังอินเดียไล่ล่าดีๆนี่เอง
โซล่าโดนพี่
หนังไล่ล่าเผากระท่อม
โซล่าจะจมน้ำเลยขึ้นมาเงยขึ้นมาหายใจกัน
อ้า อ้า
เออ ทำไงดีวะเนี่ย
ผมนักขับเรืออาชีพเลยนะเถอะ
ขับเรือชีพมาดูคนที่หัวเนี่ยจะตายอยู่แล้วนะ ช่วยยังไงดีวะ
ขูด ขูด
เออ
กูตาย
เออ
กูตาย
โซล่าเงยขึ้นมาดิ
อ้า
จับหัวได้ไหมวะเดี๋ยวนั้นได้ไหม
ตายพอดี
เอ้ย
คุณครูอดทนไว้ก่อนนะคุณครู ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
พยายามอยู่พยายามอยู่
ดึงยังไม่ได้ดึงหัวโซล่าอยู่
อ้า
save แล้วนะ
โซล่า โอ้โหโซล่าสเกาะเรือมาไม่อยากให้โซล่าตายให้อย่างนี้เลย
เออเออ เออ เออ
อ้าว
อ้าว
ดึงโซล่าขึ้นมาไม่ตกไปโซล่ายังอยู่ข้างเรืออยู่เลย
เออ
แม่งเอ้ยน่าสงสารตัวละ
ไม่ไหวแล้ว เบื่อ
ลงน้ำตอนนี้ไม่ตายนะพี่สระผมยังเดินอยู่ใต้น้ำหลอกเล่น
เออ
โซล่ามันตายเกิดแล้วเราเนาะนี่มันหลอก
เออ เออ
เฮ้ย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 
เก็บบุรีไป
เรือไม่มีที่กั้น
ไป
อะไรคุณครู
ไป
อย่า ทำนกหมดทำอ่ะ
ทำลุกดูดิเลย
ทำไปทำคนหำใหญ่นั่นน่ะ
ไอคนที่มาจับหัวคนอื่นไม่มาพูดเลย
โอ้จริงว่ะ
ดูยังอีกยังอีก
ดูท่าจิกดูท่าจิก
ยังอีกนะ ยังอีกนะ
บังอาจหนีไม่มีเมียน้อยอะมาเนี่ย บ้านนี้ไม่มีผัวเหรอฮะ
หนีไม่มีผัวก็มา
ทุเรศมาก
มาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเลย นี่นกมา
เออ
ตืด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 
เออ โอ้โหดูนะ
ตืดตืด
เอา คอพาดเลยนะ
อ่ะ ขับเรือขับเรือถอยถอย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะถอยไปไหน
ก็ถอยไง กลับเรือกลับเรือกลับลำ
ต้องหัน เดี๋ยวเธอเตรียมเดินหน้า
เออ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดินหน้าเลย
เดี๋ยวด่าเต็มกำลัง
เออไป
เดี๋ยวนะทำไมมัน
โอ้รถที่นี่มันช่างอากาศดีจริง
หันขวาหน่อยโอเค
ไม่กู
โอเคเดินหน้า
ๆมาแกมา
เดินหน้าเลยเธอ
มาดิมา
นี่เรามีมวยมาดูกันด้วยเนาะ
อืมเจ๋งดี
มา แกใช่ไหมแกใช่ไหมที่ขโมยเศษตังทอนหลวงพี่มาดิ
นี่เราเป็นคนขับเรือแล้วนั่นก็แจ็คกะโรสใช่ไหมนก
ไม่ได้ จะไม่ได้ขโมยเศษตันทอนหรอกพี่ที่ขโมยเศษตันทอนก่อน
ใช่ เอาขวาหน่อยเอ้ยซ้ายหน่อยเธอ
ซ้ายต้องเธอซ้ายต้องเธอของฉันทำได้ขวา
แกขโมยทำไมแกขโมยเศษเหรียญเองก่อนทำไม
ไม่เธอ
ซ้ายเธอต้องเธอ
ฮะ ทำไรก่อนทำไมโซ
เออจริงด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว
ล่าฮะ
โอเคนะพอ
โซล่าจะยอมไหมจะยอมมอบตัวไหม
มันจะจับหัวตุยนานไหมเนี่ย
โอเค พุ่งไป เดี๋ยวเกิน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 
โซล่า
โอเคพุ่ง นี่แหละเดี๋ยวหัวมันไปเสียบพอดี
มาดิ มาดิ กูจะโค้ดไลน์มึง
ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
โอ้
โอเค เดี๋ยว
กูจะโค้ดไลน์มึงโซล่า
เร่งเต็มกำลังหน่อย ฮึบ
จะโค้ดไลน์มึง
จ้ะ ไป ฮึบ มาเถอะมา
หั
เร็ว
วตัวหักไอ้เนี่ยแม่งเอ้ย
มึงตายกูไม่ยอมปล่อยมึงแน่
ดูรอยยิ้มตัวด้วย
ดู
แน่นกไป
เกมนี้ดู
เดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ย
ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ
<laughs>
อันนี้
เด็ดมาก
มา มา
เดินด้วยไม่เดินอย่างนี้
มา มา มามาดูหักคอเป็นเพื่อนมา
เออ
มา มา
ทุเรศมาก
แจ็คกะโรดแจ็คกะโรด
มา
แจ็คอะไรวะ
เป็นแจ็คกะโรดก่อน
ไม่ยอมตูดแล้วปะ
ไม่แจ็ค
ตัวละมา
ยอมตูดทำไม
มาดิ
น่ากลัวจริง
อ่า
หมาดมตูด
ระวังนะระวัง
มึงจะไม่ปล่อยหัวตัวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ แจ็คแจ็คช่วยด้วย
อ่า
ช่วยอะไรวะ
อ่า
ขึ้นไปก่อน
อ่า
ขึ้นมา
โอ้
โดดลงก่อนแล้วไม่ไหว
ย ลำบากโอ้ย ลำบาก
เอานะ
ทุเรศนะปล่อยมือสิ
โซล่า
น่าเกลียด
ปล่อยหัวคือดีเลยขอร้อง
ไปปล่อยคู่นั้นไป
มึ
คือจะขาดใจตาย
งจะขึ้นไปยังไง
ไปดีกว่า
แล้ว
มึงจะขึ้นไปยังไง
อ่า
มึงยอมมาดิมึงเดินมาดิ
เมื่อมากางแขนเลย
เออ
ทุเรศ
มึงเดินมาดิ
ทางนี้ทางนี้
เออ
เดินมาดิ
ดู
มากูจะโค้ดไลน์
มีการเกาะกัน
มา
อะไรเธอ
ไปแล้ว
ฮะ อะไรเธอ
ไปกัน ไปกันแล้ว
มันสนุกไหมเนี่ยฮะ
โอ๊ยไม่ได้จะลงนั้นไม่ใช่จะลงน้ำไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่เอา
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเดี๋ยวป้ามันอะไรทำอะไรกัน
เออ
โซล่าตกไปอีกแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
น่าเกลียด
โอ้โห
ทุเรศมาก
หนีแล้วหนี
ดอกดึงหัวไม่ทำไมดอก
บังคับเคนนะ
ดอก ไอ้ดูผมมีหุ่นผมโดนเป็นหุ่นเชิดเดี๋ยว ตัวละ หันมามองตัวลงน้ำหน่อย
ทำอะไร
เฮ้ยเราคิดไปเองหรือรถมันไหลอะ
ทำอะไรวะ
ตัวล่าไม่ใช่นะ
แล้วมันไหลแล้วมันไหล
ตัวล่าอีกด้านนึงดิ
ด้านไหนวะ
ไม่ใช่อันนี้หมายถึงอันนี้ ต้องเอาไปอีกด้านนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเกาะไอ้นี่ไปก่อน อยากเกาะไอ้นี่ ฮึจ่อ
เออ
เกาะไป
เออ
เกาะทำไม
เออ
โดดเลยก็ได้
เฮ้ยเออ
ตืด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 
ครูเฮล
อ่ะเอานกมา
ช่วยกัน ได้แหละ
นกมา นกมา
อ๋อนี่ไง
นก
เดี๋ยวพอแล้ว
นกไปไหน
รู้แล้วเก็บ ไอ้ตะขอ
อ่ะดึงขึ้นหน่อย
แอลลง
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ไม่ใช่ไอ้ตะขอนั่นน่ะเกี่ยว คอนเทนเนอร์
แมวดึงขึ้นเลยแล้วกัน ยุ่งยากคอนเทนเนอร์ดึงขึ้นเลย
เอ้
ก่อนที่แขนผมจะหมดแรง
ยเราติดอีกแล้ว
ดึงขึ้นดึงขึ้นไม่ใช่ดึงลง
ตัวละตัวละเป็นไรตัวละ
นี่มันลงเลย
ดึงลงง่ายกว่าไง
น่าเกลียด
ดึงขึ้นก็ได้อะ
เออ
แล้วนี่ไม่ทำอะไรวะ
อืบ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 แดง แดงเขาเรียกได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วฮึบโอเค
เออ
ไปหน้า save แล้วข้างหน้า
โดนลง
ใช่เหรอ
น่าจะ
เออเออเอาไม่ถึงเลย
ไม่จะละ
โอ้ยกดลงยากจัง
ตะขอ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 ลงมา
save ละ save ละ อืบอืบอืบ
เอาตะขอมา
มา มา
ขึ้นไป
มา
ทุกคน
คุณกิฟ
มา
ทุกคนมานี่เร็ว
มาแก แก
นี่ไหนวะไอ้บ้านี่ก็จะพาล่วงอยู่ได้โอ้ยหมาโง่พี่น้ำจะดูแย่
แก แก แกว่าฉันหมาก็หอกกูหักคอมึงละ ยังไงจะไปให้ไป
คอถึงก็หักกี่รอบแล้วเนี่ย
ปล่อยไหม ปล่อย ไป
เออ
ไป
ได้ดิ
ปล่อย
นี่อ่ะ
เออ
ไม่น่ารอด
เออ
เดี๋ยวนะ โอ้ยเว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 ้ย
ดุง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 
เออ มาดิ
เออ
ดุง
มาเออ
ขึ้นดิคะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นสิคะ
เออ
ขึ้นสิคะ
ไม่เกิดใหม่ด้วยชิบหาย
ทำไมไม่ขึ้นล่ะคะ
เออ
เอ้ย
เออเออ
โอ้
มันเหมือนมือมันจะหมดแรงเลยเฮลิ
ขี้กาก กากจริงๆ
อะไรไปอยู่กันตรงไหนวะเนี่ย
เอ้ย ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮึบฮึบ
เดี๋ยว
ฮึบ
เดี๋ยวแกจะเอาใช่ไหมแกจะเอาใช่ไหม
ฮึบ
มา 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 ขึ้นมาดิ
ขาแตะไม่ถึงพื้นแม่งเอ้ย
ฮึบ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
ขึ้นไปสิหำใหญ่มาก
ผมแม่งจับขา
ขึ้นมาดิ
ขึ้นไปสิหำใหญ่มาก
มาดิมาดิ
เหมือนโดนอุ้ยเหมือนพระเอกช่วยนางเอกอยู่อย่างเงี้ยแต่พระเอกเอาหำอัดหน้านางเอกนะ
มา เออ เออ เออ
พระเอกจริงๆไม่ควร
น่าเกลียด
มาดิมาดิ
ใส่เสื้อแบบนี้เลยค่ะบอกตรง
พระเอกอยู่ไหนวะพระเอก
หักคอหักคอหมุนคอ
เหมือนคนกำลังไล่ล่ากันอยู่ฝั่งนี้
ฮึบฮึบ
มา
อ่ะนางเอกเอาหัวดันตูดพระเอกเข้าไป
มา ตัวละมากระทืบกันในน้ำร้อนนี่แหละมา
นี่
เออ
ไปถึงน้ำร้อนกันแล้วนะ
เออ เออ
เดี๋ยวนะ
ไอ้พวกนั้นมีคิดจะมีน้ำใจมาช่วยตรงนี้ไหมโอ๊ย
ช่วยตรงนี้อะไรวะเราก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ย
ก็เนี่ยเราหิ้วห้อยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมาช่วยก่อน
น้ำไป
ไหนวะ
ห้อยตรงไหนวะ
โอเคเนี่ย
ฮะ
อ้าว
โอเคไหนวะ
โอเคเนี่ยเห็นไหมเคน
มันเกิด มันจะช่วยยังไงวะ
ให้จับขา
จะช่วยยังไงวะเนี่ย
จับขาเนี่ย
คอจะหักอยู่แล้วน้อง
จะช่วยยังไง
เอ้ยมันก็ต้องย้อนกลับไปที่เคนใหม่ไปไหม
เอออ่ะเดี๋ยวโดดไปให้เคนเนี่ย
น้องไป มาช่วยยังไงเนี่ย
ไม่ ผมไม่ปล่อย
คอจะหักแล้วอืบอ
เออื
บโอ้ ย โอ้ยนกจะขี้ใส่หน้าเธอ
โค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 
น่า
จะฉี่
ฮะ
เกลียดนะ
ใส่หน้าเธอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย What the fuck
โอ้โหหยุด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 โคโคโค
อ่ะได้ได้ได้ โอเคโอเค
ดันออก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 
โอเคโอเค ดันออกใช่ไหมดันออกใช่ไหมเออเออได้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 ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ดันออก
เออ
เออ
เออเออ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เออ เออ เออดันออกยัง
เอา เดี๋ยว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  นี่เออ
ออกดันออกดันออกดันออกเออ
โอเคพอ
เออ
พวกนี้เขาทำอะไรกันอะ
พอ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 
โอเค อ่าได้ได้ได้
ทุเรศนะ
แล้วก็
เอ
เดี๋ยวนะจับ
อ
ลง
กดน้ำ
ลงนี่ลึกสุดแค่ไหนวะ
เออเนี่ยฆาตกรรมคดีฆาตกรรมจะยอมแพ้ไหมจะยอมบอก
ทุเรศมาก
นี่ลึก
ไหมว่าใครคือคนร้าย
นี่ลึกสุดแล้วเออตัวนี้คือลึกสุดแล้ว
โซล่าเป็นคนร้ายโซล่าเป็นคนร้าย นี่เลย
เออ
โพลินี่เลย
ทุเรศมาก
นี่เลย โอ้ยแล้วดูดิพระเอกบ้าเลยจับผมนางเอกอย่างนี้นะฮะเฮ้ย
เธอเป็นไซบอร์ก
ไม่ใช่แล้ว
มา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 
ช่วยด้วยโซล่า
เอาโทรมาเอากลับคืนเอากลับคืนเอากลับคืน
อ่ะ ล่วงไปแล้วน่ะ
เออดีดีดี
เออ
เออ
เอายกขึ้น ยกขึ้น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 เออ
ไปดีๆหูไปพาไปส่งเลยดิ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs>
พาไปมันสูงยังวะ
สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ซ้ายเลยดิซ้ายซ้ายซ้าย
ได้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 ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ เออได้ได้
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ได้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 มาไปทางได้ใช่ไหมโอเค
เออดีมากดีมาก
เออ โชคดีโชคดีโชคดี
อ่า
อ้าว ทำไมอ่ะ
อ่า
โหดร้ายกับเราเหลือเกิน
ๆไม่ ไม่
ตายตายคดีบุรี
แหละ
มันได้โหดร้ายกับเราแบบนี้
อ้าวผมไม่ตายฮะ
เราไม่เข้าใจ
ไม่ยอมตายเลยนะตรงนี้
เราไม่เข้าใจ นี่อะไรเนี่ย
แหว
เออ เออเออ เออเออ
ยึบ
ดันไม้อันนี้เราต้องไปตามไม้
ขอให้ใช้นี่ไป
อ่ะเธอดันไม้เลยดันไม้เลย
เออ ล่วงแล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วเกาะไว้แล้วทุกคนขึ้นมาเร็ว
เอ้ยจ้า
ขึ้นมาเร็ว
เออ เออ
เกาะไว้
เออ
โอ
เออ้ เฮ้ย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 จับ เออ
เออเออ
ว้าย
เออ
<laughs> ใครล่วงน้ำไป
เออเออ เดี๋ยวกระโดดขี่หัวผมเลยแหละ กระโดดข้ามหัวผมไปเลย
แอะ
อันนี้ทันดี
โอ้
อันนี้
ปลดล็อกหลาย achievement เหลือเกิน achievement มันเยอะไปไหนในเกมนี้โอ้โห
ดันคนเดียวไหวอะคุณ
ไม่ไหว
จ้ะ
โอ้โหกล่องมี2อันด้วย
เออทำให้มันแบนๆหน่อย แล้วก็ใส่ลงน้ำไป
เดี๋ยวนะ คนโยนลงน้ำไปแล้ว ให้กล่องไปแล้วกล่องไปแล้วกล่อง
กระโดดไอ้อ้าวคุณมาดึงหัวผมทำไมวะ
เออ
กล่องมันก็ไปแล้ว
แกจะจับหัวตูทำไมไอ้หมาโง่
โอ้โหมาถึงนี่เลย จมน้ำตายมาถึงนี่
แกหมา อ่า แอะ
ก็ไปเอากล่องเพิ่มดิ
ที่ไหนอะ
ข้างๆไง อึ๊บ
เออ
อึ๊บ
เออโอ้โอ้ย
อ่า
ตืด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 
เออ โอ้
นี่เอานี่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 เอานี่นี่
เออ
เออดึงเลื่อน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 
เออ อ่า
เปิดประตู
อ่า
ต้องทำอะไรอ่ะเดาเสา
เฮ้ย เอ้ย เออเออ
เล่น
เออ เออ
ไป
เออ เอ้ย
มามามาช่วยดึง
เออ
เออ เออ
อ่ะ ค่อยๆลงไป
เออ
เอาโซล่าขึ้นมาทำไมอ่ะโอเค
เอ
เอาดันไป
อ เออ
ไม่สงสารคนที่มันปีนมันลำบากมาก
เออ เออ
ปีนมันช้าจริงๆเลย
เฮ้ยเออ เฮ้ยเออ เออเออ โอ้ยชนตูดอีก
โอ้ ย ให้มันนอนนะให้มันนอน ให้มันเป็นแนวนอน
แน่นอนเอ๋ เอ๋นอนนะนอนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่นะแม่กล่อมลูกแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ้าวเขานอนไง
เออ
เอาจมน้ำตายเฉย
อ่ากลับหัวกลับหางอีกโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเออ
เออ
เออ เออ เฮ้ยเออเดี๋ยวกินเค้กมาคุณเลย
อ่า
เดี๋ยวโอ้โหวิศระ ดู
เดี๋ยวกินเค้กมาคุณเลย
เอาเข้าไป
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เออ
ลองแบกไอ้นี่ได้ไหม
เออ
ไอ้บ้าน
สภาพกล่อง
เออ
น่าไปจะไปได้มาก
เออโอ้ยเหยียบหัวอีกโอ้ยโอ้ยจมจมโอ้ยโอ้ย
เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ
ได้อยู่
โอ้ย โอ้ย แล้วประเด็นคือตูตายตูต้องมาเริ่มใหม่แล้วตูก็ไหลตกอาคารไปแล้ว เวรกรรมชีวิตจริงๆ
โอ้ย
ใครบอกว่าเล่นหลายคนแล้วมันจะง่ายขึ้น
ต้องดึงออกมากล่องมันไปซ้อนกันเกินไปตอนแรกเราก็เรียงสวยๆแล้วนะ
แย่คุณครูแย่
ทำไมใครไปกองรวมกันทำไมเนี่ย
เออ
ไม่กองไม่มันกองรวมกันนี้มันจะไปไม่ได้นะ มันจะเป็น Assassin's Creed ไปเหรอ
ฮึด
เออ
จ้ะ
ฮึบ
นี่ก็ได้
โอ้
ข้อเสียคือเราจะจำเมาส์ข้างไหนข้างไหนไม่ได้ อึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อึ๊บจ้ะเล่นกายกรรม
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
โอเคไปได้แล้ว
เออ
มาถึงแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ยตาย
เต็มหรือยัง
ตาย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันขึ้น save อยู่อะ
เออ save แล้ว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 
แล้ว
เออ
ช่วยด้วยมาแล้ว
เออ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 
ทุกคนเธอ
ราคามาได้ด้วยตัวเอง
มาเร็ว
สุดยอดมากเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ดึงออกมานกถอนสมอ
ไปเราไม่ลืมใครแล้วเนาะโอเค
หมดแล้ว
ไป
เดี๋ยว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 
ไปดีกว่า
ไปละ
เดี๋ยว
ลาก่อย
เดี๋ยวรอก่อนรอ
และไก่
คุณรอเรือเที่ยวหน้านะ
ก่อนยังล่วงอยู่เลย
เรือเที่ยวหน้า ว่าแต่ตรงนี้มันอะไรเนี่ย
เฮ้ ย
เอาสมอมาเพิ่ม
เอาออกมาโอ้ยนกโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
แม่งเมื่อกี้นี่มีตัวอะไรก่ออยู่เห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ ย
แย่ที่สุดโอ้โห
แล้วเรือมันกันบ้านแล้ววะน่ะไม่ขึ้นมาเลย
เรืออยู่นั่นเลย
แม่งเป็นเรือ
เฮ้ยอย่างงี้ไม่ได้ต้องรีแล้วเนี่ย
รอบหนึ่ง
เออ
อ้ายทำอะไรเนี่ย
แป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวเพิ่งรีเธอรอบหนึ่งขอลองกัน
เออ เออ
นี่ไงโหลด checkpoint มันก็ไปเกิดตรงนี้ใหม่
โอ้ยโอ้โหหน้าฟาดเลย
น่าเกลียดมาก
เออ เออ ต้องยืนให้สมส่วน
ผมว่าไม่ควรอยู่ ไม่ควรอยู่ท้ายเรือ
ใช่ต้องถอนสมอคนนึงมา ยืนให้มันแบบ
มา
ต้องมีคนนึงหยิบสมอออกมา
อืม
ไปยังเนี่ยถอนสมอยัง
ขอยังไงเอาจะ
ดึงออกมาดึงโซ่มา
เอาเดี๋ยวไป
หาได้กว่าจะดึงออก
โอ้
อ้าวไปกับมันด้วยเลยไป
ดึงนานยังอ้าว
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าไปยืนกองอย่าไปยืนกองรักษา balance ดิ
อย่า กองได้แค่ตรงกลางเท่านั้น
โอเคโอเค ได้ไหมได้ไหม
แต่คืนนี้เอาไว้ทำอะไรโซ่เนี่ย
เอาไว้ล็อกเรือไงล็อกเรือ
ไม่รู้
จำเป็นได้เหรอ
เอ้าตายละ
เออ
ฉันคือก็ตอนไลฟ์ฉันมาอยู่ตรงเนี้ยอ่ะตายติดอยู่ตรงเนี้ยเอามาล็อกเรือล็อกเรือไว้ล็อกเรือไว้
แล้วมันล็อกยังไงวะเราล็อกไม่เป็น
ห่วงห่วง
โอ้ยลูกเอาดก
จับห่วง เร็วจับใส่สิจับใส่
จับอยู่พี่จับอยู่มันอยู่ตรงไหนโซ่ของ
เออ
ขึ้นไปเลยก็ได้นะไม่ต้องล็อกก็ได้ขึ้นไปเลยก็ได้
จับใส่เร็ว
ไม่ต้องล็อกก็ได้ขึ้นไปเลยก็ได้
ถอยถอย
คุณครูจับ
กำลังจะได้แล้ว
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้อง
ดีๆสิเฮ้ย
พี่กำลังใส่อยู่
ใส่ ไม่ต้องใส่ฉันจะได้ไปได้ถ้าอย่างนี้ฉันก็ไปไม่ได้อะ
คือตอนนี้ผมกำลังจะจม
ตัวละดึงโซ่คุณครูดึงโซ่ขึ้นไป
ผมไม่ได้จับโซ่นะแต่มันคล้องคอผมอยู่เนี่ย
เอา โซ่ เอาโซ่ไปแล้ว
อ่า
นกนั่งเรือไปเรื่อยๆไป
นั่งนี่เรียกนั่งเหรอ
นกนั่งเรือก่อนเลยไปเรื่อย
คุณเก็บ
เดี๋ยวโซล่าเรากำลังไอ้นี่อยู่โซล่าอย่าเพิ่งอย่า
แอะ
เรารอเรือเที่ยวต่อไปอยู่
มันมีที่ไหนล่ะ
มันมี รอแป๊บนึงรอเรือไปเรื่อยๆกัน
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ให้ช่วยลากไปเลยไหม
คุณครู
โอ้ยผมติดใต้เรือ
แล้วคุณครูทำแล้วคุณครูเมื่อกี้คุณครูรอดแล้วคุณครูไปฆ่าตัวตายทำไมอะ
โอเค
ไม่ใช่คือเราเกาะเรือไว้ไงเมื่อกี้เอาฮะ
เรือมาแล้ว
แล้วครูเกาะเรือทำไมคุณครูไม่ดึงโซ่ก่อนแล้วบอกให้ดึงโซ่ไม่ให้เหรอ
โอ้ย
ดึงไม่ทันเมื่อกี้
ไม่ใช่โซ่มันอยู่นิ่งๆเลยนะคุณครูโซ่ที่ติดอยู่เนี้ยโซ่เนี่ย
โซ่ไหนโซ่อันนี้อ่ะไม่ใช่ เราไม่ได้ดึงตรงนั้น
แล้วคุณดึงอยู่
ใช่เหรอ
คุณดึงอยู่เมื่อกี้ก่อน คุณครูดึงอยู่มาดู
อ๋อตายตัวละ
ในคลิปเราได้เลย
แม่
เนี่ยแล้วก็ไม่ผ่านกัน
เออ
แย่จริง
คุณครูทำไมไม่ดึงโซ่แต่แรกล่ะ